เรื่องนี้
แต่วันนี้ค่ะมุมการเมืองนะคะ มีจะมาชวนคุณผู้ชม ไปติดตามนักการเมืองคนรุ่นใหม่ คนนี้เขามี FC เขามีคู่จิ้น
ครับ
พูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยน่าจะพอทราบแล้วนะเป็นใคร
มีคู่จิ้นด้วย
ไปชมกับคุณอนุชาขำดวงไปสัมภาษณ์มาให้ชมกันค่ะ
ครับ เชิญครับ
พาคุณผู้ชมมาที่พรรคเพื่อไทยนะครับ มาพูดคุยกับสสหญิงคนหนึ่งครับ ต้องบอกว่าเส้นทางการเมืองกำลังรุ่งโรจน์เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เรามากันในวันนี้ก็คือ เธอมีกระแสในโซเชียลมีเดียครับ มีแฟนคลับมาติดตาม มีด้อมเป็นของตัวเองเลยนะครับ มาคุยกับคุณน้ำนะครับ จิราพร สินธุไพร สส101ของเพื่อไทยนะคุณน้ำสวัสดีครับขออนุญาตเรียกคุณน้ำ
สวัสดีค่ะคุณน้อง ค่ะยินดีค่ะ
ผมพูดถูกใช่ไหมครับ เรียกว่าด้อมใช่ไหม
ค่ะค่ะแฟนดอมค่ะ
<laughs> เป็นมายังไงถึงได้ มีด้อมมีน้องๆข้างหลังนี้ใช่ไหมมาติดตามเยอะแยะขนาดนี้
ค่ะ ค่ะคือเดิมเนี่ยน้ำเองเป็นสสสมัยแรกนะคะก็เติบโตจากการอภิปรายในสภาก็จะมีเป็น
อืม
แฟนคลับรุ่นใหญ่หน่อยเป็นผู้ใหญ่ที่ติดตามการเมืองอยู่แล้วแต่ทีนี้เข้าใจว่าน้องๆรุ่นหลังๆมาเนี่ยค่ะที่เริ่มมาติดตามการเมืองตามที่ไปสอบถามมาว่าไปดูคลิปการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งล่าสุดที่มีการอภิปรายเกี่ยวกับการทุจริตวัคซีน
ครับ อืม อื ม ครับ
ค่ะแล้วก็เริ่มเห็นว่าอ๋อมีนักการเมืองหญิงอายุยังน้อยก็เริ่มสนใจติดตามดูผลงานย้อนหลังไปเรื่อยๆก็เลยเริ่มมาสนใจการเมืองกลายเป็นด้อมเล็กๆขึ้นมาค่ะ
อืม อืม
มาคอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามการอภิปรายติดตามงานในสภางานในพื้นที่ตลอดนะคะ
ครับ แต่มันเกิดจากกระแสของคู่จิ้นก่อน
ใช่
เป็นจิ้นหญิงๆด้วยนะครับคุณน้ำกับคุณอิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันยังไงถึงมาคลิกถึงว่าได้เกิดว่าเป็นกระแสคู่จิ้นกันขึ้นมาได้แบบนี้
เข้าใจว่าน่าจะเริ่มจากการทำงานในสภาเนี่ยแหละค่ะที่เห็นด้วยทุกวันนี้มันอาจจะมีโซเชียลมีเดียที่ทำให้เขามีช่องทางในการติดตามผลงานเราได้หลายช่องทาง
อืม ครับ
ก็มีการไปขยายผลในช่องทางอย่างเช่น TikTok
อืมอืมอืม
ที่มีผู้เล่นค่อนข้างเยอะน้องๆก็จะทำคลิปน่ารักน่ารักทั้งเป็นคลิปลักษณะคู่จิ้นบ้างคลิปการอภิปรายบ้างคลิปงานในพื้นที่บ้างก็ทำให้ได้ขยายฐานขยายผู้ชมเพิ่มเติมขึ้นไปเยอะอะค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เลยเข้าใจว่าคงจะเห็น moment การทำงานเวลาน้ำอภิปรายเองพี่อิ่มก็จะเหมือนอยู่ข้างๆพี่อิ่มอภิปรายน้ำเองก็อยู่ข้างๆเพราะเราสองคนเป็นคนชอืบอยู่ในสภาชอบฟังการอภิปรายแล้วก็
อ ม อ่า
เป็นวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนกันก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยมากขึ้น
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระแสนี้ขึ้นมาค่ะ
<laughs> ก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นกัน
ใช่
อย่างก่อนหน้านี้เราเห็น เรื่องของคู่จิ้น
ค่ะ
หญิงหญิงชายชายเนี่ยจะเจอในละครอาจจะเจอในซีรีส์อันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่
อืม อืม
ของการเมืองเหมือนกันคือ พอเข้ามาเส้นทางการเมืองก่อนจะเข้ามาเนี่ยคิดไหมว่าจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
โอ้ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะคือ
อืม ครับ
เดิมน้ำเองเนี่ยเข้าสู่เส้นทางการเมืองได้เพราะว่ามีคุณพ่อเป็นไอดอลของเราเป็นแบบอย่างทำให้เราประทับใจอยากจะเดินตามคุณพ่อแล้วก็ประกอบกับ
อื ม ครับ
ทางคุณพ่อเองค่ะเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็มีคดีติดตัวเยอะมากนะคะจากการต่อสู้ครั้งนั้นมีบาดแผลเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาถือไม้ต่อเพื่อที่จะต่อแถวฝั่งประชาธิปไตยให้ยาวขึ้นความมุ่งหวังของเราคือเราต้องการมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็อยากจะมาต่อแถวฝั่งประชาธิปไตยแต่ทีนี้เราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะว่ามีน้องๆเนี่ยมาสนใจนักการเมืองในอีกมุมมองหนึ่ง
อืมอืม ครับ อืม อืม อืมอืม
ที่จะดูแล้วมันอาจจะเป็นมุมที่เขารู้สึกว่า มันดูเข้าถึงง่ายดูผ่อนคลายมากขึ้นมันก็ถือว่ามันเป็น
ครับ อืม
นิมิตหมายอันดีกับ
อืม
การเมืองไทยของเราอะค่ะ
ครับถามนิดนึงเป็นคู่จิ้นหญิงหญิงเนี่ย หนุ่มๆเข้าใจผิดบ้างไหมมีคนเขา <laughs> อย่างนี้หนุ่มๆจะเข้ามายังไงอะไรอย่างนี้
<laughs> ก็มีมาสอบถามบ้างเหมือนกันนะคะเพื่อนสมัยมปลายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ว่าสรุปมีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ว่า
<laughs>
เราก็โสดมานานมากแล้วน้ำเองก็ตอนเรียนจบมาก็ตั้งใจทำงานแล้วพอยิ่งมาเป็นนักการเมืองเวลาก็ยิ่งน้อยเวลาส่วนตัวก็แทบไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานการเมืองแล้วก็เป็นเวลาให้กับ
อ่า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  อืม อืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวน้องเบียร์อะไรเงี้ยน้องสาว
อืมอืมอืม
ก็เลยโสดมานานมากพอมีกระแสเรื่องนี้เพื่อนๆก็แอบ
อืม
ขำๆแล้วก็มาถามสอบถามเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าสรุปมีแฟนแล้วหรือเปล่า
พูด พูดให้หนุ่มๆสบายใจแค่เพื่อนกันแค่พี่น้อง
ค่ะ
แค่คู่จิ้น
ค่ะก็ตอนนี้ยังโสดอยู่นะคะ <laughs> จริงๆแล้ว
<laughs>
ยังไม่ได้มีแฟนนะคะแต่ว่าก็
ครับ
ถือว่าเป็นกระแสที่ทำให้เราเองก็มีความสุขไปด้วยเหมือนกันนะคะเพราะตัวน้ำเองก็เป็นแฟนคลับเกาหลีมาก่อนเหมือนกันเราค่อนข้างเคยชินกับวัฒนธรรมลักษณะการจับคู่จิ้นหญิงหญิงชายชายอยู่แล้วเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดปกติอะไร
อืม อืม อืมอืมอืม ครับกดดันไหมครับกับการทำหน้าที่ถ้าคิดว่าเราเนี่ยเป็นหน้าใหม่ในทางการเมืองนะครับ
อืมคือต้องเรียนว่าที่น้ำได้มีโอกาสได้อภิปรายในวาระสำคัญหลายๆครั้งก็เพราะว่าเป็นทางพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ อืม
ที่เป็นผู้ให้โอกาสน้ำได้ทำงานนะคะซึ่งพร
ครับ
รคเพื่อไทยเองเป็นพรรคขนาดใหญ่มีสสหลากหลายรุ่นมีทั้งผู้มีประสบการณ์เก๋าการเมืองมีคนรุ่นใหม่มีคนหลากเพศหลายวัย
อืม
ที่ทำงานร่วมกันก็ถือว่าพรรคเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆน้ำถึงได้มีโอกาสได้มาทำงานทั้งๆที่เป็นสสสมัยแรก
อืม
ครั้งแรกที่ขึ้นอภิปรายอะค่ะเป็นสสได้ประมาณยังไม่ถึง2 เดือนดีด้วยซ้ำ
อ่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครั้งแรกนอนไม่หลับเลยค่ะเตรียมทั้งคืนเลยตอนนั้นตอนเช้ามาแล้วก็
<laughs> อืมอืม
ทำเต็มที่นะคะก็ปรากฏว่าก็ผ่านไปด้วยดี
อืม ตรงนี้ขอบคุณคุณน้ำนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณโอค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้